สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ วันนี้มาแกะกล่องงานซ่อมของคุณลูกค้านะครับ ก็มาเจอกันประจำนะครับ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ไปจนถึงประมาณตีสองตีสามนะครับ กับช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูนนะครับ และช่อง YouTube ดี เจ เอ เอฟ เอ็ม ลำพูนนะครับ คลิปนี้ก็มาแกะกล่องงานซ่อมนะครับ ของคุณอภิวิทย์ อยู่เชียงดาวนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ นี่นะครับ แกะดูข้างในก่อนนะครับ เป็นรูปภาษาจีนแบบนี้นะครับ ก็คงจะเป็นของที่มาจากเมืองจีนแล้วครับ แกะดูข้างใน อ๋อ เป็นนี่เลยนะครับ อินเวอร์เตอร์ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ห้าพัน วัตต์เลยทีเดียว เดี๋ยวขอแกะดูข้างในนะครับ ก่อนอื่นก็ไม่ทราบเรื่องอาการนะครับ แต่ถ้าเทียบไปแล้วนะครับ กับอีกยี่ห้อหนึ่งที่เคยทำคลิปก่อนหน้านี้มานะครับ รู้สึกว่าจะต่างกันลิบลับนะครับ เรื่องน้ำหนัก เรื่องน้ำหนัก แล้วก็คิดว่าอุปกรณ์ภายในนะครับ ถ้าเอามาแข่งกันนะครับ ก็คงจะสู้อีกรุ่นไม่ได้นะครับ แต่รุ่นนี้มันแข่งกันที่ราคานะครับ แล้วก็ใช้กันเยอะมากนะครับ เห็นในโซเชียลนะครับ เยอะแยะมากมายใช้กันเยอะมากนะครับ สำหรับอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อนี้ ดูน้ำหนักแล้วเบานะครับ ไม่รู้ว่าข้างในจะมีซิงค์หรือเปล่านะครับ ถ้าดูน็อตเรียงแบบนี้ก็น่าจะเป็นน็อตที่ยึดกับ มอสเฟตและ ไอ จี บี ที นะครับ ด้านในนี่ก็น่าจะเป็นไดโอดอะไรเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่รู้อาการนะครับ รุ่นนี้มีหน้าจอด้วย ยี่สิบสี่ โวลต์ นี่นะครับ เขา mark ไว้ตรงนี้ ห้าพัน วัตต์ ก็ใครที่สอบถามเข้ามานะครับ ว่าจะ modify ได้ไหมให้วัตต์มันเต็ม สำหรับอินเวอร์เตอร์พวกนี้นะครับ ถ้าจะให้วัตต์มันเต็มจริงๆนะครับ ก็อยู่ที่หม้อแปลงนะครับ ถ้าหม้อแปลงไม่ตรงตามสเปคจริงๆนะครับ มันก็ไม่เต็มนะครับ ยิ่งรุ่นที่ใช้แรงดันน้อยๆนะครับ มันยิ่งจะกินกระแสเยอะนะครับ ยิ่งจะกินกระแสเยอะ รุ่นนี้ก็มีหน้าจอสองชั้นนะครับ น่าจะเป็นด้าน ดี ซี นะครับ แล้วก็ เอ ซี out นะครับ ก็รุ่นนี้ยังไม่เคยแกะนะครับ บอกตรงๆ เดี๋ยวเทสดูก่อนนะครับ โดยการจ่ายไฟเข้าไป ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ โดยใช้ switching แทนแบตเตอรี่นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ห้า แอมป์ไปก่อนนะครับ คีบที่ขั้วของ แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ด้านบน ดูอาการก่อนนะครับว่าเป็นยังไง เปิดนะครับ จ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ เข้าที่ขั้วแบตเตอรี่ได้นะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ อ่า เงียบเลยนะครับ เงียบเลย ด้านนี้มีไฟนะครับ แต่เปิดแล้วเงียบนะครับ ไม่รู้ว่าด้านในเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวขอวัดดูอีกทีนึง อ่า มีไฟนะครับ แต่เปิดไม่ได้จริงๆ แกะดูข้างในเลยแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไง อินเวอร์เตอร์พวกนี้นะครับ มันก็จะแยกซีกหนึ่งนะครับ ซีกบนกับซีกล่าง แกะด้านบนก่อนนะครับ เพื่อจะเปิดฝาดูข้างใน ไม่รู้ว่าจะตรงเฟรมหรือเปล่านะครับ ตั้งกล้องไว้ ก็พยายามจะให้มันอยู่ในเฟรมนะครับ ก็ซ่อมมาหลาย ตัวเหมือนกันนะครับสำหรับยี่ห้อนี้ แต่วัตต์ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่เคยนะครับ นี่นะครับอย่างที่บอกดูข้างในนะครับ ต่างกันลิบลับกับอีกยี่ห้อหนึ่ง ก็ตามราคานะครับ แต่ วงจรต่างๆก็จะคล้ายกันนี่นะครับ รวมไปถึงสายที่ใช้นะครับ ตัวหนึ่ง ห้าพัน วัตต์เหมือนกันนะครับ ใช้ ยี่สิบสี่ โวลต์เหมือนกัน สายไฟข้างในเส้นเท่านิ้วก้อยนี่นะครับ แต่อันนี้ นิดเดียวนะครับ ก็แยกมาเหมือนกันเลยนะครับ จากขั้วบวกก็แยกเข้ามาหาฟิวส์นะครับ ของแต่หม้อแปลงละแต่ละตัวนะครับ แล้วก็แบ่งกันนะครับ นี่ ก็จะมี ไอ้ มอสเฟตนะครับ มอสเฟต สองคู่นะครับ สองคู่ทำงานร่วมกับหม้อแปลงชุดนี้ อีกสองคู่ทำงานร่วมกับหม้อแปลงชุดนี้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ นี่ก็ทำงานร่วมกับหม้อแปลงชุดนี้ เอ๊ะแต่ ไดโอดนะครับ ไดโอดน่าจะเป็น ตัวเนี้ยนะครับ ที่เรียงกันนี่ครับ เป็นไดโอดแบบ เอส เอ็ม ดี นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะใช้ไดโอด ultra fast นะครับ หน้าตามันจะเหมือนกับ MOSFET เล็กๆนี่เลยนะครับ แต่นี้ใช้ เป็น เอส เอ็ม ดี นะครับ แต่ตัวใหญ่นะครับ ไม่ใช่ตัวเล็กๆ ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ไปถึง บอร์ดไดนะครับ บอร์ดได ที่ แปลง สัญญาณออกมานะครับ เป็นคลื่น pure sine นี่นะครับ ก็มีหม้อแปลงในตัวนะครับ จ่ายไฟให้ ไดแต่ละชุดนะครับ อืม ไม่รู้เหมือนกันหลักการทำงานนะครับ แต่ใช้ ไอ ซี เป็นไมโคร ไมโครคอนโทรลเลอร์แบบนี้นะครับ เอาละ เดี๋ยว เปิดด้านบนแล้วก็ต้องเปิดด้านล่างนะครับ ถ้าแบบนี้มันไม่เห็นอะไรนะครับ นี่ เดี๋ยวต้องขอแกะแล้วครับ แกะออกให้หมดเป็นชิ้นเป็นอันเป็นส่วนไปเลยนะครับ ที่จริงรุ่นที่ ต่ำกว่านี้นะครับ หนึ่งพัน สองพัน วัตต์นะครับ ผมไม่รับซ่อมเลยนะครับ สำหรับยี่ห้อนี้ ไม่รับเลยนะครับ จะเน้นไปทางไฮบริดนะครับ จะเน้นไปทางไฮบริด on grid อะไรต่างๆนะครับ ส่วน grid tie ก็เหมือนกันนะครับ grid แดง grid ฟ้า ผมแนะนำไปที่อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ใช้ชื่อว่า One Rider นะครับ One Rider ดี ไอ วาย นะครับ ทางช่อง YouTube ของเขาติดตามชมได้นะครับ แกจะซ่อมพวก grid tie inverter นะครับ ทั้งนั้นเลย ส่วนผมก็จะเน้นมาทางนี้นะครับ แต่ก็มีเวลาซ่อมเฉพาะกลางคืน กลางวันก็ไปทำงานอย่างอื่นนะครับ ไม่ใช่มีงานอย่างเดียวนะครับ กลางคืนก็ซ่อมแล้วก็ที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็นสถานีวิทยุด้วยนะครับ ก็ต้องดูแลอะไรต่างๆ ไม่ได้ติดงานซ่อมอย่างเดียวนะครับ งานซ่อมก็ซ่อมเฉพาะ กลางคืนนะครับ ไปจนถึงตีสองตีสามตีสี่ แล้วก็หาเวลา พักนะครับ สักช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ก็จะตื่นสายนิดนึง แล้วก็ไปทำไปทำงานกลางวันนะครับ โอ้น็อตตัวนี้หลวมนะครับ อาจจะทำให้การระบายความร้อน ไม่ดีด้วยนะครับ ทำให้อุปกรณ์ต่างๆช็อต ก็คุยไปบ่นไปนะครับทำงานไปบ่นไป อยากจะรู้อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อะไรที่ตอบได้ก็ตอบนะครับอะไรที่ตอบไม่ได้ก็เพราะว่าไม่รู้นะครับ ก็ถึงตอบไม่ได้ บางทีความคิดของเราไม่เหมือนกันนะครับ ช่างแต่ละคนเก่งไม่เหมือนกันครับ อะไรที่ผมทำได้คนอื่นอาจจะทำไม่ได้นะครับ และสิ่งที่ผมทำไม่ได้คนอื่นก็อาจจะทำได้เหมือนกันนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับเรื่องงานซ่อม ก็พูดมาตั้งยาวนะครับลืมดูไปว่าคลิปของผมนะครับมันจะตัดทุกๆสิบนาทีนะครับถ้าอัดคลิปแล้วมันยาวเกินสิบนาที เครื่องของผมก็จะตัดนะครับ ต้องมากดใหม่ ที่เห็นก็กำลังแกะนะครับ แกะบอร์ดออกมา ก็ต้องแงะๆมอสเฟตนิดนึงนะครับบางทีมันติดกับซิลิโคนซิลิโคนก็ ติดกับซิงค์นะครับ ติดกับ แผ่นซิลิโคนนะครับนี่นะครับต้องแงะๆนิดนึง ไม่งั้นมันจะดึงไม่ออกนะครับ ซิลิโคนมันก็คล้ายๆกับกาวนะครับ นี่ต้องให้มันง้างออกมาแบบนี้ได้ โอ้ มีตัววัดความร้อนอยู่จุดนี้ด้วยนะครับ ใช้วิธีเอากาว ยึดติดนะครับง่ายๆส่วน ซิลิโคนแบบนี้นะครับ ก็ พยายามอย่าใช้ของแข็งนะครับงัด เพราะว่า มันจะทำให้มันฉีกได้นะครับเวลาฉีกแล้วจะทำให้ลัดวงจรได้นะครับ อันนี้ติดแน่นเลยนะครับ ก็บีบให้มันพอขยับได้นะครับ นี่นะครับที่จริงมันไม่ได้แน่นอะไรมากมาย ก็น่าจะถอดได้แล้วนี่นะครับ เอาละ เปิดมา ดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวขอวัด ดูแรงดันที่ ตรงตัว C ก่อนนะครับตัว C ใหญ่ๆแบบนี้นะครับวัดไว้ก่อน ถ้าเกิดมีไฟค้างนะครับ อาจจะทำให้อุปกรณ์เครื่องวัด เสียหายได้ครับ ดูก่อนนะครับว่าอยู่ตำแหน่งไหนก็จะมีขานี้นะครับ ถ้าเวลามีไฟ ค้างอยู่นะครับ อันตราย มีอยู่แค่สองโวลต์นะครับ อีกตัวหนึ่ง อ่า มีเหมือนกันนะครับ วัดดูที่ฟิวส์เลยแล้วกันนะครับ วิธีวัดฟิวส์นะครับ ก็จับที่ขั้วบวกนะครับ แล้วก็จิ้มไปเลยแบบนี้ ฟิวส์ขาดนะครับ นี่ ฟิวส์ขาดทุกตัวเลยนะครับ วัดกันง่ายๆแบบนี้เลย เป็นฟิวส์ ของรถยนต์นะครับ ถ้าขาดแบบนี้ก็ มอสเฟตพวกนี้นะครับ ไม่น่าจะ รอดนะครับ อืม หรือว่าฟิวส์เป็นช็อกเก็ตหรือเปล่านะครับ ฟิวส์ก็เป็นช็อกเก็ตนะครับ แต่ขาดทุกตัวเลยนะครับฟิวส์ เดี๋ยวลองถอดออกมาสักตัวหนึ่งนะครับ อ้าว หลุดมาแต่ตัวแต่ขายังติดอยู่ด้านใน นี่นะครับขาดทุกตัว สำหรับฟิวส์ โอ้ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวขอแกะดูก่อนนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับเคยถามเข้ามาว่าอินเวอร์เตอร์แบบนี้นะครับวัตต์มันเต็มจริงหรือเปล่านะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ จะแรงไม่แรงก็อยู่ที่หม้อแปลงนะครับกับอุปกรณ์ที่ใช้ ถ้าดู แล้วมันง่ายๆแบบนี้นะครับคิดว่ามันจะถึงหรือเปล่านะครับก็ลองคิดกันเอาเองนะครับถ้าเทียบกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้แอนตี้ยี่ห้อนี้นะครับ แต่มันดีที่ถูกนะครับหลายๆคนก็คิดว่า วัตต์มันเยอะนะครับก็คงจะจ่ายได้เต็มนะครับถ้าในสายตาของช่างนะครับ ในสายตาของช่าง ก็ช่างก็บอกว่าแบบนี้มันไม่ถึงหรอกนะครับ ห้าพัน วัตต์ ถ้าทำได้ถึง ห้าพัน วัตต์จริงๆก็เก่งแล้วนะครับ ถึงอุปกรณ์ที่ใช้ จะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ แต่ดูที่หม้อแปลงก็รู้นะครับ มีแค่สี่ตัวนะครับถ้าคิดไปตัวละพันมันก็เป็นแค่ สี่พัน นะครับ อย่างน้อยมันต้องมีอยู่หกตัวแปดตัวนะครับเหมือนรุ่นอื่นที่ ห้าพัน เหมือนกันนะครับ ก็ลองไต่ตองดูดีๆถ้าอยากได้วัตต์เต็มๆวัตต์สูงๆนะครับก็แนะนำใช้อินเวอร์เตอร์ที่มีแรงดันสูงๆนะครับมันจะประหยัดแบตเตอรี่นะครับยิ่ง อินเวอร์เตอร์ที่ใช้แรงดันสูงๆนะครับ อย่างเช่น สี่สิบแปด โวลต์ประมาณนี้นะครับ เวลาดึงโหลดเยอะๆนะครับ มันจะกินแบตเตอรี่นิดเดียวนะครับ เวลาเรามี charger มีแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จลงแบตนะครับ มันจะได้ชาร์จชาร์จลงทันนะครับ แล้วก็จ่ายโดยไม่ผ่านแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ ตอนนี้ถอดฟิวส์ออกมาหมดแล้วนะครับ เป็นฟิวส์รถยนต์ นี่นะครับ ดู ก็ไม่ได้ติอะไรมากนะครับ ฟิวส์ตัวละ สิบห้า แอมป์นะครับ สองตัวก็เป็น สามสิบ นะ ขนานกัน สองตัว ใช้ฟิวส์ สามสิบ แอมป์นะครับ ต่อหม้อแปลงหนึ่งลูก เดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะครับว่ามีอะไรเสีย โดยใช้ Component Tester นะครับในการตรวจวัด เป็นเครื่องมือที่ ช่างนะครับควรมี ช่างที่ซ่อมอินเวอร์เตอร์แบบนี้นะครับ วัด วัดทุกตัวแล้ว เดี๋ยววัด ไอ จี บี ที ดูนะครับ ไอ จี บี ที ไอ จี บี ที ก็ยังอยู่นะครับ ไอ จี บี ที ก็ยังอยู่ เดี๋ยว ลองเปลี่ยน มอสเฟตสักชุดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูว่าเขาขูดเบอร์มาหรือเปล่า ดู ไอ จี บี ที ใช้เบอร์ เจ็ดห้า เอ็น หกห้า นะครับ เบอร์ค่อนข้างสูง แล้วก็ มอสเฟตนะครับ ใช้เบอร์อะไรเนี่ย ตัวเล็กมากนะครับ เอฟ เอช พี สิบ ร้อยสิบ เอ็น แปด เอฟ ห้า นะครับ ร้อยสิบ เอ็น แปด ห้า นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนตัวที่เสียแล้วนะครับ มันมีอยู่จุดหนึ่งนะครับ ก็คือชุดไฟเลี้ยงนะครับ ชุดไฟเลี้ยงที่มีปัญหา อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันยังมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่ ใช้ฟิวส์ร่วมกันนะครับ ส่งไฟมาถึงจุดไฟเลี้ยงชุดนี้นะครับ เพื่อจะจ่ายไฟเข้าบอร์ดได้นะครับ ตอนนี้ก็ใส่ฟิวส์ไปพอให้ ได้การได้ทดลองนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองเสียบโหลดดูนะครับ มีปลั๊กตัวเดียวนะครับปลั๊กด้านเอาพุต จ่ายไฟเข้าที่ ยี่สิบเจ็ดโวลต์แล้วกันนะครับยี่สิบเจ็ดโวลต์ ห้าแอมป์ก่อนนะครับ ไฟมาแล้วนะครับจุดนี้ลองเปิดนะครับ มาแล้วนะครับ อ่าโหลดออกแล้วนะครับ แต่แรงดันต่ำนะครับ อ๋อ กินกระแสเยอะนะครับผมตั้งไว้ที่ห้าแอมป์ เดี๋ยวเพิ่มกระแส สักสิบแปดแอมป์นะครับเต็มๆไปเลย เมื่อกี้ลองเปลี่ยนฟิวส์อยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วเปิดมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากมันมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่ใช้ฟิวส์ร่วมกันนะครับผมก็เลยใส่ฟิวส์ไปทุกตัวแล้วก็เปลี่ยน มอสเฟตไปคู่หนึ่งนะครับคือเสียไปแค่คู่เดียวนะครับ แล้วก็มีชุดไฟเลี้ยงนะครับที่มีปัญหา ตอนนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ จ่ายไฟเข้ามาที่ยี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับสิบแปดแอมป์ตอนนี้ออนเข้ามาแล้วนะครับจุดนี้มีไฟผมจะเปิดนะครับ นี่นะครับ มี แรงดันออกนะครับที่สองร้อยยี่สิบสี่โวลต์นะครับ โหลดสว่างแล้วนี่นะครับ ผมจะเปิดอีกหลอดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ดึงโหลดอยู่ที่สามร้อย วัตต์นะครับ กินกระแส ด้าน ดี ซี ที่สิบสองแอมป์นะครับขอปิดก่อนนะครับเพราะว่า ด้านนี้นะครับไม่ได้ใส่ซิงค์นะครับเดี๋ยวขอจับดูก่อนนะครับ ต้องสัมผัสทีละตัวนะครับ ถ้าแตะกันก็ กลัวว่ามันจะดูดเรานะครับ เพราะว่าไฟที่ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ จุดนี้ก็มีเกือบ สี่ร้อย ห้าร้อย โวลต์นะครับ ดูที่ตัว C ก็รู้นะครับตัว C มีสี่ร้อยเจ็ดสิบไมโคร อืมสี่ร้อยห้าสิบโวลต์เนี่ยนะครับ แรงดันก็อยู่ใกล้เคียงนี้แน่นอนนะครับสามร้อยแปดสิบ จนถึงสี่ร้อยโวลต์นะครับ ก็ซ่อมง่ายๆนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับมีมอสเฟตเสียอยู่คู่เดียว ทำให้ ฟิวส์ทุกตัวช็อตไปด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนฟิวส์ที่ค่าสูงกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่นำอินเวอร์เตอร์แบบนี้นะครับเอาไปใช้กับโหลด ที่คิดว่าเครื่องนี้จะไหวนะครับ ผมให้อยู่ที่ สองพัน วัตต์นะครับ อย่าให้เกินกว่านี้ เพราะว่าการระบายความร้อนมันอาจจะไม่ทันนะครับ ถึงเบอร์ ไอ จี บี ที จะตัวใหญ่ก็จริงนะครับ เจ็ดเจ็ดห้า เอ็น หกห้า ด้วยนะครับ แล้วก็มีภาค ดี ซี to ดี ซี นะครับ มอสเฟต มีเยอะด้วยนะครับ ผมให้แค่ สองพัน วัตต์นะครับ อย่าให้เกินกว่านี้ ถ้าเกินกว่านี้ก็อาจจะเสียกลับมาอีกนะครับ วิธีป้องกันไม่ให้การใช้โหลดเกินโดย โดยที่ไม่ตั้งใจนะครับ ก็ให้ใช้ ชิโน timer นะครับ ชิโน timer แบบนี้นะครับ ต่อด้าน output นะครับ ออกจาก output มาก็เข้าชิโน timer นะครับ ตั้งกระแสไว้ที่ประมาณสัก สิบ สิบ แอมป์นะครับนะ สิบ แอมป์ สิบสอง ยี่สิบ นะครับ ก็ประมาณ สองพัน วัตต์ ก็จะดึงได้อยู่ประมาณ สองพัน วัตต์นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วย ใครที่ใช้อินเวอร์เตอร์แบบนี้นะครับ และคิดว่าจะใช้ให้มันเต็มกำลังนะครับ ผมว่าไม่ได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวพังกลับมานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ และช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูน รวมไปถึง ดี เจ เอ เอฟ เอ็ม ลำพูน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวมา test ให้ดูอีกทีนึง จ่ายไฟเข้าเครื่องที่ ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ สิบแปด แอมป์ กับโหลด สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ที่ต่อจุดนี้เป็นหลอดไฟหลอดไส้นะครับ ตอนนี้มีไฟเข้ามาแล้วที่ ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ ประกอบลงเครื่องก็ดูดีนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่ๆเลยนะครับ แต่ใช้ได้ไม่นานก็มีปัญหา ตอนนี้ก็ได้เอาสโคปวัดด้วยนะครับ เปิดนะครับ มีไฟ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แรงดันออกมานะครับ มี soft start ด้วยนะครับ ขึ้น pure sine สวยงามนะครับ แหลมเปียบเลยนะครับ แรงดันที่แจ้งนะครับจะไม่ตรงนะครับ แรงดันตัวนี้จะไม่ตรงเพราะว่าสายตัวนี้นะครับไม่ได้ calibrate มานะครับ แต่ก็ให้รู้ว่ามีคลื่นออกมานะครับ ขึ้น pure sine สวยงามเลยนะครับ ลองใช้มิเตอร์ตัวนี้วัดดูแล้วกันนะครับ ว่าแรงดันที่ออกมาจริงๆนะครับ เท่าไรจิ้มไปเลยนะครับ จุดนี้ตั้ง auto นะครับ ปึ๊บ สองร้อยยี่สิบสองโวลต์นะครับ นี่นะครับ สองร้อยยี่สิบสองโวลต์ เอาเป็นว่าใช้ได้แล้วนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ สามร้อยวัตต์ยังไม่สะทกสะท้านนะครับไม่มีอะไรร้อน ด้าน ไอ จี บี ที ก็ไม่ร้อนนะครับ พัดลมก็ยังไม่หมุน เนื่องจากความร้อนไม่ได้นะครับ เดี๋ยว test ดูอีกทีนะครับว่า พัดลมจะหมุนไหมนะครับ จับตัวที่วัดความร้อนตัวนี้นะครับนั่นไงเห็นไหมครับ ถ้า ตัววัดอุณหภูมินะครับรู้ว่ามันร้อนพัดลมก็จะหมุนแบบนี้นะครับ เอาละเรื่องวัตต์เต็มไม่เต็มเราไม่ว่านะครับก็ขออย่าใช้เกินก็แล้วกันนะครับ